What's up, fuckers?
ก็ขอสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับเราอยู่ในเกมซอมบี้ดีเทค อ่าฮะ เกมนี้มันให้เราทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ซอมบี้
Oh my God!
โอ้ โอ้อะไรคิดไหม ยิง เชดมันจะพังไม้ผม หาไม่ได้แดกหรอกพวกงู เปิดมาผมก็มี เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอก และเกมนี้ภาพโคตรกระตุกเลย ไม่รู้มัน แหลกขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือโทรศัพท์ผมกากมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ ซอมบี้มาอีกแล้ว ยิง อะไรอะไททัน ไอ้เหี้ย มีไททันซอมบี้ด้วย ผู้ติดเชื้อระดับสูงเหรอกากชิบหายเลยสัส เย้ สถานที่ต่อไปยี่สิบเหรียญ ห้าสิบเมตรในเวน ผมว่านะซอมบี้มันกำลังมาอีกทางหนึ่งแน่เลย แล้วผมนะปลดล็อกให้มันมีสองทางเว้ย เดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวซอมบี้มันจะมาของผมอีกทางหนึ่ง ทางนี้หมดแล้วรีบไปทางนู้นเลย โอ้ชิตโอ้เกือบตาย ซอมบี้เกมนี้มันตบโหดมากสองที อืออ้าวตายหาคู่อ๋อเปล่ากูโดนตายคนเดียวเดี๋ยวไม่ต้องการของจากนาย อู้ทหาร เฮดเค โอ้ ช่วยกูด้วยทหาร เอ็ม สิบหก มึงกากจังวะ ห้าสิบเอ็ดบาท โซมันนี่ เชี่ย เฮ้ What the ฐานทำไมมันแคบเท่าแคบหมูอะไรอย่างนี้ โอเค ไอ้ฝั่งนู้นไม่มาเนาะ มาฝั่งนี้ โอ้ Jesus บาย ผ่าน มา เวฟสุดท้าย บอส บอส easy แน่นอน ผมเชื่อมัน โอ้ แดงยักษ์ ทำไมกากจังครับพี่ พี่เลือดน้อยเกินไปไม่สมกับการเป็นบอสเลย แต่ก็ดีนะก็ดีอยู่ที่กูคิดไป โอ้ Jesus ผมต้องล่อมันจุกอ่ะ ล่อมันจุกเฮ้ยไหวอยู่ อ๋อเนี่ยเราด่านบอสกากชิบหายเลย ตอนนี้ก็อ่าฝั่งนี้ เนี่ย นู้เกินไปเปล่า ไม่อยากจะโม้เก่งเกินร้อยอะ มันนี่วะ อันนี้อะไรปืนใหม่ ปืนใหม่ฮะ สัตว์เลี้ยงอู้ ไอ้เกมนี้น่าสนใจ มีสัตว์เลี้ยงนี่แหละ อ่าของโคตรแพง โอ้เชี่ยของเกมนี้โคตรแพง นี่ร้อยแปดอ่าเชี่ยซื้อไปละ ซื้อไปละก็ต้องซื้อถึงสุด นี่ร้อยแปดสิบนี่ซอมบี้หมอมาเยอะเลยไม่ต้องห่วงผมมี สัตว์เลี้ยงติดร้อยนัดอ่ะโคตรโหดโอ้เชิด แตก โอ้ไม่นะ เฮียเยอะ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  โอเคแตก กาก ซ่อม เฮ้ยแต่ทางนี้มันเหลือไว้อะซอมบี้มันก็เข้าทางนั้นได้อะ เก็บลูกน้องแป๊บ อี มานี่ เช็ดเคอะไรเนี่ย อ๋อคุณนุ๊กเอาจริงคุณนึกเอามาแอบแบบ มันเข้ามาใช่ไหมแอบแม่งเลย อ่า นี่เดี๋ยวถ้ามันได้จริงมันจะเฟี้ยวมากเลยนะแบบอ๋อมันพังเข้ามาแล้วเราแอบแม่งเลยแล้วที่เหลือปล่อยให้ลูกน้องจัดการ เฮ้ยซอมบี้ rainbow What the fuck มันเจาะฝั่งนู้นแล้วมันเจาะฝั่งนู้นแล้ว โอ้สองฝั่งเลย เอ่อลูกน้อง นี่หมวกทหาร อ้าวตายห่าหมดแล้ว โคตรกากนะ ว้าว เอฟเฟกต์ epic มากเลย ไอ้ตรงนี้มีอีกอัน กูกำลังจะเอาอัพทหารเลย ไอ้เหี้ยสุเรศจะสุด โอเคต้องให้ช่วยอีกแรงหนึ่ง เอาดิสามคนลุมยิงอ่ะ อู้ โอ้ซอมบี้เรนโบว์ระเบิดดีมาก ชิปหายนะ โอ้ สัตว์ยากชิบหายเลยไม่ไม่ได้ยากหรอกถ้ากูไม่อัพผิดอ่ะ อันนี้อัพถูกอ่ะ โอเค ครั้งนี้แหละอัพถูกแล้ว ลูกน้องกูคุมฝั่งนี้หนึ่งคน เนี่ย เป็นซอมบี้ที่ช่วยผมได้เยอะเลย เอาล่ะ อ๋อฝั่งนู้นเหรอ โอเคลูกน้องผมแม่งเอาอยู่ ชี้ ชี้ อืม สัตว์เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วเออตายหายนะ เงินไหมกูอัปเกรดลูกน้อง โอเคเริ่ม อ๋อพังโคตรเร็วเลยฝั่งนู้น ตรงไหนวะที่บอสบุก โอ้ชิปหายแล้วโอเค กูไปหาลูกน้องกูเหมือนเดิม นั่นไงบอส มันเดินมาแล้ว มันเพิ่มขึ้นเลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบโอเค yes อ่า โอเคผ่าน เฮ้ยมันนะ อะไร คือมันต่อโอกาสให้ผมอัพพวกนี้จนครบเลยใช่ไหม โอเค เย้ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ่าผมเกลียดตัวใหญ่อ่ะ กูฝ่าดู กูไม่ตาย กูไม่ตายเป็นไงพลังแห่งเลือดสามดวง จงอึ้งซะพวกซอมบี้หน้าโง่ โอ้ ผู้ชมเห็นไหม พลังแห่งเลือดสามดวง เป็นไงเนี่ยความอีพิก เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่ แปดสิบอืม ไหนๆเพชรผมก็ไม่รู้นะมันมีไว้ทำอะไร โซมานี่ โอ้เกือบเริ่มไปแล้ว ซ่อมไม่ครบทุกอันหน่อย มันพังหลายจุดมาก ไอ้พวกเวรพวกนี้นี่ กับดัก น้ำแถบ ว้าวอ๋อลูกน้องเคลียร์โอ้น้ำ แง่ เออนั่นแหละพากันโง่เดินทางนี้มาซะ เอาไม่ทำงาน อ๋อ เอ้ยมึงค้างหาพ่อมึงเหรอ โอ้กูตายเออ แม่งเอ้ยทุเรศที่สุดที่ไหนผมไปคุมนั่นก็คือข้างล่างนี้ ถ้าซอมบี้มัน ไม่ได้ถ้ามันซอมบี้มันมาโดนอ่ะผมจะรีบวิ่งขึ้นไปข้างบน ที่เหลือเพื่อนผมก็นั่นแหละโจมตียิงได้ง่ายได้ เรียบร้อยล่อเอ้า ข้างล่างมี ไอ้เชี่ยเอ้ย ข้างล่างมันมีแล้วผมต้องจะตายแล้ว น้อยเออ อ่ายังแพ้อยู่เลยเอาดิ ถ้ามึงใกล้แดกกูสำเร็จโอเค อ่าฮะ ห้องต่อไป เป็นห้องที่ราคาโคตรแพงแต่ มันก็ให้คุณนั้น อันนี้ด้วย กำลังจะบอกเลยว่าซื้อลูกน้องจริงๆแล้วไม่อะซื้อน้ำ อ๋อไม่มันมาแล้ว โอ้จีสุดกูเตรียมขึ้นลิฟต์เลย อ๋อมอน ขึ้นลิฟต์ เจอกันในหน้าสุดตีน ตายโอ้ตรงนี้ก็มี แล้วว่าตรงนี้น้อยโอ้โดนน้ำไปอุ้ยหวยเลย ใกล้ตายเลยนะดิ บอสต้องเจอหนามโอ้โห ไอ้เหี้ยสองตัว ไอ้หนามทำงาน โอเคช่างหัวแม่งมันไม่ทำงานแล้ว อ่ามันนี่ แม่งอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ กำลังเดินมาโง่อยู่เลย เชดสำเร็จแล้ว เทก็ไปแผนที่ต่อไปเลย โอเค อัปเกรดฐานได้ ข้างล่างก่อน ว้าว โอเค แล้วก็เอาล่ะผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้กันนี้กดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยสำหรับเกม เอ่อซอมบี้เอ็กซอร์มั้งนะเอาจริงถ้าอ่านตอนแรกมันจะเป็นว่าเออซอมบี้เข้มข้นชื่อโคตรเทียบ แต่ก็นั่นแหละเรื่องผมที่เรามาเล่นและสนุกดีต้องมี อี พี สองแล้วแหละ เอาล่ะแต่ก็นั่นแหละ เจอกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย เย่